ชาญก็มาส่งนะครับผม
ครับ
เนาะ
อนุโมทนาบุญด้วย
ครับผมยังครับ
standby รอ
รอ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับตาชาญ
เหมือนเดิม
ได้ข่าวว่าวันจันทร์จะขึ้นบ้านใหม่ป่ะ
ใช่
โอ
วันจันทร์จะขึ้นมาใหม่
้
ไปนะ เดี๋ยวจะเลี้ยง
โหไปจังไหนผมทำงาน
อ๋อ ฮะ โอ
โอ้พลาดเลย
้ ลืมเนาะเนาะเนาะลืมไปลืมไป
พลาดพลาดพลาด เดี๋ยวดูทาง
ลืมไปไม่เป็นไร
ดูคลิป เดี๋ยวดูทางคลิป
ดูคลิปมาเนาะ
ขึ้นบ้านใหม่เลี้ยงอะไรครับตา
โอ้
อาชาญเผยแล้วนะครับ
ไม่ไม่
โอ้โหรถใหม่รถใหม่
แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไรนะ
เฮ้ยคันเก่าคันเก่า
อ๋อคัน
ยัง
มี
เก่าเหรอ
ไม่บอก
ใครมีแล้ว
อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
เฮ้ยมาบอกนะ บอกจักหน่อยหน่อยจักหน่อยนะ
อ๋อจะเลี้ยงอยู่
โอ้
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลี้ยง
ไม่แน่มีลุ้นอยู่
อะไรยังยังไม่บอกยังอุบไว้ก่อนเอาไว้
อ๋อ
เอาไว้ตอนเช้าวันจันทร์นั่นแหละ
อ๋อ นี่ครับ
นะ ถ้าไม่มาก็ดูคลิปเอา
ครับผม
อืม
ก็ขอแสดงความยินดีกับตาชาญนะครับผม
ครับครับ
จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
แล้วตาตาก็จะได้ไปมีบ้านแล้ว ถ้าไปก็ไปนอนบ้านแล้ว
อื
อืม
ม
ครั้งก่อนว่าเดี๋ยวเอาไฟพลังแสงไปติดเอ่อให้ฝากลุงไปติดแล้ว
โซลาร์เซลล์ อืม
โซลาร์เซลล์ไปติดแล้ว
วันจันทร์เนาะเราก็จะไปขึ้นบ้านใหม่บ้าน
วันจันทร์ กลับมาจากศรีสะเกษแล้วก็จะทำบุญขึ้นบ้านตาชาญเนาะ
กัน
ก็ก็คือเราทำพิธียังยังไม่ถือว่าทำบุญนะ
เอาแบบ เอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ
แต่ทำทำพิเอ่อแบบง่ายๆก่อน
ขึ้นบ้านใหม่
เรียบง่าย เรียบง่าย
แบบง่ายๆก่อน ถ้าเราทำบุญเราต้องนิมนต์พระนะ
อันนี้ทำไปขึ้นบ้านใหม่ธรรมดาของเรา
อันนี้ เอ่อธรรมดาประเพณีบ้านเรา
ตามประเพณีเนาะ
อืมประเพณีบ้านเรา
นี่ครับแอดแนนนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมลุยสวน
พี่เอ็มไปกับใครบ้างคะ
ยังไม่รู้เลยครับ น่าจะนู่นนี่เองครับลุงมาอยู่ข้างในนะครับผมนะครับโอ้ลุงจิมมี่มาแล้วนะครับ จิมมี่เรื่องจริงนะครับ ช่องที่ฮอตที่สุดตอนนี้นะครับผม
ฮอตอะไรฮอตฮอตปวดขาบ่ ฮอตอะไร
เอาคือว่าขายแล้ว
ฮะอันนี้เขาสตาร์ทแล้วบ่
ตัดแล้วเขาสิออกแล้วเด้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ไปใส่มือ
แม่มาถึงเมื่อคืนแอดปากดื้อมาก็บอกผมก็จะไปเป็นทีมช่างที่นู่นกับคุณระหว่าง
เดี๋ยวจะมีเพื่อนแข็งแรงด้วยกันด้วยแข็งแรงด้วยกันด้วย มีเพื่อนด้วย เพราะงานเรายังเยอะ งานยังเยอะ งานยังเยอะ
ต่อไปรอช้าคลิปต่อไป
ก็พร้อมแล้วนะครับ FC ทุกท่าน
โอ้แอนแฟมิลี่จัดอีกแล้วนะครับผมจวดมาก ถึงกับปิดหน้านะครับ ถึงกับปิดหน้านะเร่ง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 
แต่สงสารกัปตันมากเลย
อะไรนะครับ
สงสารกัปตัน
อ่ารู้สึกยังไงตอนนี้ยังอยู่โคกศรีสุพรรณอยู่
ผมโทรถามรถเมื่อกี้ถึงโคกสีแล้วครับ
ครับก็รู้สึกวิววิวอยู่ครับ
น่าจะได้ตามหลัง
ครับ เดี๋ยวตามไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ๋อไม่เป็นไรผมมีเพื่อนแล้วลุงจิมด้วย
ไม่นาน
อ๋อลุงจิมด้วย
เออ
อ้าวโอ้โหลุงจิมโอ้โหเพิ่งเห็นลุงจิมโหวันนี้ใส่
ตอนนี้รถของท่านมาถึง ตอนนี้รถของท่านเพิ่งถึงโคกศรีสุพรรณครับ
รถอะไร
สีแดงด้วย
รถลุงพันธ์นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรเขียวไปก็ได้
ต่อ
อ่านเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนกัปตัน
ตรวจเลย
ไปอย่าง
โอ้ย
ลุงจิมขับรถไปเองใช่ไหมคะ
ถึงเราจะมาหอดยามใดแล้วลุงพันธ์
ไปไหน
ขับรถไปเองใช่ไหม
ไปไหนก็ได้ขอให้มีน้ำมัน
โอ
อืม
้
น้ำมันเขาบ่ขายเด้
เอา
นู่นน่ะดีใจหมด
ใส่แก๊ส
น้ำมันแพงเด้อซุมื้อเนี่ย
เลยนึกว่าลุงจิมจะพลาด
พลาดอะไร
อ่ะ พลาดวันนี้น่ะ
โอ้
เอ
ระดับป๋าจิมเติมเต็ม
ย
อ
ถังตลอดอยู่แล้ว
เออดีใจหมดเลย
นี่ครับบรรยากาศ
เออไม่ดีใจเนาะ
เช้าๆเนาะวางสวัสดีครับนี่ครับลุงวางไปด้วยไหม
ไปครับ
อืมลุงวางก็ไปนะครับผม
ไม่ได้ถ่ายสามคน
นี่นะครับ ค่อนข้างพร้อมแล้วเนาะ
แล้วก็อาจจะมีคันอื่นๆนะครับ
ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว
ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ
ผมได้ข่าวว่าพี่เสือเช็ครถมาแล้วครับ ตอนนี้ขบวนเรามีกี่คันครับพี่
แปดคันครับ
ตอนนี้แปดคันแล้วเนาะรวมของลุงพันธุ์แล้วยัง
ยังไม่รวม
โอเค ก็น่าจะเป็นเก้าคัน
พี่ชัยสิบพัน
โอ้คันที่สิบก็คือพี่ชัย
โอ้ ไม่ใช่
ดวงหน้าไปแล้ว
สิบเอ็ดของผม
เอาเพิ่นออกจากโมง
เออสิบเอ็ดกัปตันอยู่ในซอยเศรษฐี
ไม่ ไม่ไม่ได้เอาไป
เพิ่นได้กลับมานี่มาบอนมา
เฮียชัยน่าจะเดินทางไปก่อนนะ
มันออกแต่ตีสองตีสามหมดบ่
ถึงยโสแล้ว ถึงยโสแล้ว
น่าจะออกแต่ตีสองตีสามหมด
เห็นลง
สายดีดสายดีด
โอ้โห YouTube ใหม่ครับ YouTube ใหม่ ไม่รู้จะถ่ายอะไรดี
อะอะช่อง
ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ช่องอะไรครับนี่
มีช่องอะไรคะ
ไอ้ช่องอะไร
เดี๋ยวให้อ่านเนาะเอาอ่านอ่าน
อืมเออหือ
มา
เฮ้ยโทรศัพท์มัน
มา
โทรศัพท์สวยยังวะรุ่นไหนเนี่ย
โอ้โหจัดใหม่มาสองเครื่องเลย
เกี่ยวมาเขียนใส่กับมนต์โอม
oppo เหรอ
บอนี่แหละอยู่นี่แหละนี่
มนโอมมนโอมมนโอม
ยังเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่
เออ รับเลยรับ
แอดมินมนโอม
แบ่งครึ่งกันรายได้
ห้าสิบห้าสิบเหรอ
เออ อยากถ่ายเขาแตะผู้เดียวกว่านี้ เข้าไปบ่เป็นเลยวันนี้หันหันมาทางนี้แน่
ช่องใหม่
นี่ครับ ลุงจิมก็จะลงคลิปให้ลุงนะครับ
ช่องใหม่เนาะก็ต้องถือร่วมทางจังซี่ล่ะ
มนโอมก็จะไม่ได้จำศีลแล้วเนาะ
อันนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากนู่นแล้วครับ
อ่ะลุงออกมาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วนะครับ ไปกัปตัน ไปก่อนนะกัปตัน
มาแล้วครับผมลาแล้วนะครับผมบ๊ายบาย
เอารถเราถึงไหนนี่
ลาแล้วลุงจิมตามไปเด้อรถปิดขบวนน่ะ
บ่ยากนะ
รถยังอยู่โคกสี
แต่ขากลับว่ากลับมานี่ก่อนไหม
ไม่รู้
น่ะ
เออกะสิมานี่ล่ะเพิ่นมาส่งแอดมินอยู่
เพราะว่ามีของในรถ
นี่ครับ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะครับผม ก็มันไกลนะครับ ระยะทาง
สองแสนกิโลเมตร
โอ้ ขนาดเลยว่ะขนาดไปเชียงใหม่เราก็ไปมาแล้วนะครับ อันนี้แค่สี่ร้อยกิโลเอง
เชียงใหม่ก็ออกหาโมงฮอดตีสี่จวดดีได้ปานไปกรุงเทพเนาะ
จวด
เร็วเด้
เร็วเร็วเร็ว
เพราะว่าเราแล่นแล้วอะ
ขับยังมือแรงเลย
โอ้เห็นกับวินน่ะเพิ่นใส่เพิ่นใส่ยางโยโกโยโกฮาม่า
ต้องจัดแม็กแล้วเนี่ยใบบุญต้องจัดแม็กแล้ว
ต้องแม็กเนาะใช้งามนางสติกกันหน้างามเลย ว่าต้องให้พี่กัปตันขับแล้วล่ะถึงจะทัน
ลุงสตาร์ทรถแล้วนะครับ
ชิดตื่นแล้ว
โอ้ชิดปากแปรมาแล้วนะครับผม
อ่า ปากแผลตื่นแล้ว ปากแผลตื่นแล้ว
ปกติจะตื่นสักสิบโมงนะครับ
ก็ดีแล้วเรามา standby อยู่ตรงนี้น่ะ
อ่าตื่นยังเลยปาก
ทาเจ้าทาเจ้าละ
ตาเจ้าผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้นะโอ้
เออ
คนนี้ยังมาซ่าแท้
เออ
ใจเย็นหน่อยวะ
ถ้าเบิ่งมาแต่ก่อนหมู่พุ่นให้หมู่มาถ่าบ่เดี๋ยวนี้
สั่งวางสั่งวาง นั่งรถเสียนได้แล้วมาทานเนี่ย
ฮะ
นั่งรถเสียนเนี่ยคู่สายเอาแม่ออฟนะครับ แม่ออฟครับผมก็น่าจะพร้อมแล้วเนาะอีกไม่กี่นาทีน่าจะได้เดินทางกันนะครับ